วิชาการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 คุณครูผู้สอนคุณครูยุพิน อรัญรักษ์ โดยการเรียนรู้ที่ 4 นะคะ เป็นเรื่องของงานประดิษฐ์นะคะ วันนี้เราจะมาประดิษฐ์ของเล่นกันนะคะ จากกระดาษนะคะก็คือการพับจรวดจากกระดาษนั่นเอง เรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันนะคะ วัสดุอุปกรณ์นะคะ 1 คือกระดาษสีชนิดบางนะคะ 2 ดินสอนะคะ 3 ดินสอสี 4 กรรไกร 5 ไม้บรรทัดนะคะ มาดูขั้นตอนวิธีการทำค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เราพับกระดาษเข้าหากึ่งกลางนะคะ ตามรอยเส้นปะที่นักเรียนเห็นเลยนะคะ 2 กำหนดแนวพับค่ะ แล้วพับปลายแหลมเข้าตามลูกศรนะคะ ครูสอนทำนะคะ กระดาษจะเป็นลักษณะแบบนี้ถูกไหมคะ ให้เราพับนะคะกึ่งกลางนะคะจากมุมเห็นไหมคะ เข้าหากันแบบนี้นะคะ จากนั้นขั้นตอนที่ 2 คือกำหนดแนวพับนะคะ ปลายด้านแหลมนะคะ เข้าหาตามที่ลูกศรชี้ขึ้นไปก็คือพับขึ้นมาแบบนี้นะคะ3 คือกำหนดแนวพับอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วพับออกตามลูกศรนักเรียนจะเห็นว่าลูกศรตามภาพเนี่ยเขาชี้ลงนะคะ ให้เราพับตรงนี้ลงมานะคะ พับลงมาแบบนี้ค่ะ จะได้ภาพลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วให้เราพับครึ่งค่ะของตัวจรวดเข้าหากันแบบนี้ค่ะ พับครึ่งนะคะ เราจะได้รูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะ 5นะคะ ให้เรานะคะกำหนดแนวพับขึ้นไปนะคะ แล้วพับ ปีกลงตามไปครูจะตั้งเหมือนภาพนะคะ แบบนี้ถูกไหม พับนี่เลยค่ะ ปีกลงไปด้านที่ 1นะคะกลับด้านมานะคะ ด้านนี้ก็พับลงไปค่ะ เราก็จะได้ตัวจรวดแล้วให้เรานะคะ ใช้ดินสอนะคะ สีเนี่ยตกแต่งตัวจรวดของเราให้สวยงามว่าเราต้องการให้จรวดของเราเนี่ยมีลายอะไรนะคะนักเรียนชอบอะไรถ้าชอบ Among Us เราก็วาด Among Us ลงไปนะคะคิตตี้อะไรก็แล้วแต่นะคะวาดลงไป แล้วเราก็ได้ จรวดนะคะ เป็นของเล่นที่ทำจากกระดาษแล้วนะคะ ทีนี้ในส่วนของกิจกรรมชิ้นงานนะคะ ให้นักเรียนพับจรวดจากกระดาษที่ครูสอนวันนี้นะคะ โดยวิธีการส่งนะคะ ให้อัดเป็นคลิปวิดีโอมา ซึ่งในคลิปวิดีโอนักเรียนต้องแจ้งว่านักเรียนอยู่ไม่ใช่สิ ชื่ออะไรนามสกุลอะไรเลขที่เท่าไหร่นะคะ อัดคลิปในขณะที่ตัวเองกำลังพับจรวดด้วยกระดาษตรงนี้มานะคะ ความยาวนะคะขอไม่เกิน 3 นาทีนะคะ จากนั้นให้เราส่งมาที่ ไลน์กลุ่มที่ครูกำหนดให้นะคะ เป็นไลน์กลุ่มที่ครูกำหนดให้นะคะ ถ้านักเรียนอยู่ห้อง 1/1 นะคะ ให้สแกน QR code เลยค่ะ ภาพที่ 1 คือ 1/1 ภาพที่ 2 ของห้อง 1/2 นะคะ ภาพที่ 3 คือของห้อง 1/3 ให้สแกน QR code ตามนี้แล้วส่งคลิปวิดีโอมาให้ครูค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ